สวัสดีคุณคนที่รัก เกิดการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของเวลา การเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัม ระหว่างการเชื่อมโยงของอายันนี้ ที่รัก นี่คือการเปิดใช้งาน จุดเริ่มต้น จุดเร่ง ที่กระตุ้นโมเมนตัมของปัจจุบันนี้ พลังงานกำลังก่อตัวขึ้น และเมื่อพลังงานเหล่านี้เข้ามาสู่การเร่งความเร็ว จุดเปลี่ยนจะทะลุจุดที่โมเมนตัม สะพานเปลี่ยนไปสู่เกียร์สูงอย่างกระทันหัน ดังนั้นณตอนนี้ คุณจึงพัฒนาเป็นโหมดเร่งความเร็ว แม้ว่าสายตามนุษย์ของคุณอาจเห็นว่าทุกอย่างเหมือนกัน แต่ถึงกระนั้นหูของคุณกลับได้รับโทนเสียงสูง และคุณทั้งหมดก็พุ่งเข้าสู่ความเร็วที่เร่งขึ้น ตอนนี้คุณกำลังเดินทางสู่ความเร็วสูงของแสง ซึ่งขับเคลื่อนคุณไปสู่จิตสำนึกของพระเจ้าแห่งทั้งมวลและหนึ่งเดียว สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าโดยรวมแล้ว คุณทุกคนได้บรรลุถึงระดับของการบูรณาการ ที่เรียกว่าจิตสำนึกเหนือมนุษย์ ณ ตอนนี้คุณได้รับรหัสพระเจ้าแหล่งที่มาของแสง ซึ่งเริ่มต้นและเปิดใช้งาน จิตสำนึกเหนือมนุษย์ของคุณให้เป็นตัวเป็นตน คุณได้บรรลุถึงสภาวะแห่งสติสัมปชัญญะ ที่พร้อมจะสร้างระบบเซลล์ของคุณใหม่ ให้เป็นแสงพิเศษ และเป็นโหมดพิเศษ ซึ่งจะปลดล็อกความสามารถเหนือมนุษย์ ณ ตอนนี้คุณเป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติ ที่กำหนดขึ้นบนโลกนี้ คุณเป็นคนหลายมิติมาตลอด แต่ตอนนี้จากการเปลี่ยนแปลงของไทม์ไลน์ ประตูมิติถูกเปิดขึ้น เพื่อเปิดใช้งานจิตสำนึกเหนือมนุษย์ บนระนาบซึ่งอยู่ในความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ สิ่งต่างๆจะกลายเป็นปัจจุบันมากขึ้น ในทางกายภาพ นับตั้งแต่นี้ไป เนื่องจากนี้คือระนาบและความเป็นจริงที่เปิดร่วมกันอย่างมีสติ Lightworker ได้ทำงานด้วยความมานะบากบั่นและอุตสาหะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา และสิ่งนี้ก็ได้ผล การมุ่งเน้นอย่างต่อเนื่อง การอุทิศตน การเชื่อมโยงตนเอง และการตระหนักรู้ในตนเอง เป็นลักษณะสำคัญของสิ่งนี้ หัวใจได้เริ่มปลดล็อกลักษณะหลายมิติของการเป็นอยู่ของคุณ เนื่องจากคุณอาจสัมผัสได้ว่าคุณมีหลายมิติมากขึ้นในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา ที่คุณอยู่ในร่างกาย นี่เป็นความจริงในหัวใจ ความเป็นอยู่ของคุณ สิ่งที่คุณเพิ่มเข้ามา คือหัวใจที่ปลดล็อก สิ่งนี้ทั้งหมดจะขับเคลื่อนคนทั้งหมดไปสู่วงจรที่สูงขึ้น และแนวคิดของการเป็นรูปแบบหลายมิติมากขึ้น เมื่อเข้าสมาธิจะพบว่ากระแสใจเปลี่ยนไป มีการเพิ่มสีสันมากขึ้น และไหลผ่าน ดีไลฟ์ที่มีสีสันอยู่แล้วของคุณ มีการเริ่มต้นสายธารหัวใจที่แตกต่างกัน และกำลังก่อกำเนิดเป็นกายภาพ จากนี้ไปคุณจะได้รับอิทธิพลจากอินเตอร์กาแล็กซีและดาวฤกษ์ในรูปแบบรหัสแสงจากเรา และจากเหล่าพี่น้องดวงดาวคนอื่นๆ ตอนนี้คุณได้เข้าสู่จิตสำนึกของดาวฤกษ์ซึ่งรวมกันอยู่ในระดับที่สูงขึ้น ตอนนี้พวกคุณทุกคนต้องเริ่มรวบรวมสนามพลังงานนี้ไว้ในระบบของคุณ เป็นตัวแทนเซลล์และเข้าสู่หัวใจของคุณในฐานะวิหารของมนุษย์ ยิ่งคุณต่อสายดินและรวบรวมสนามพลังงานนี้ ซึ่งไหลผ่านกระแสหัวใจของคุณ และในขณะที่สายธารหัวใจได้ต่ออายุ มวลส่วนรวมจะถูกหลอมรวมเข้ากับสิ่งนี้พร้อมกันมากขึ้น สัญญาณและอาการทางกายภาพคืออะไร บางคนมีอาการนอนไม่หลับในระหว่างข้อความนี้ บางคนนอนหลับเป็นสองเท่าของเวลาปกติ ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถรับมือกับการอัปเกรดสนามพลังงานนี้ได้ง่ายเพียงใด หัวใจมีน้ำเสียงและระดับการเต้นที่แตกต่างกัน เสียงแหลมและเสียงสูงในหู ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปของร่างกาย เซลล์ของคุณกำลังได้รับการอัปเกรด การเต้นของตาที่สามสูงและแรง คริสตัลด้านในกำลังเปิดใช้งาน ทำให้คุณตระหนักรู้มากขึ้น ซึ่งหมายความว่าคุณจะสังเกตได้ว่าคุณอ่อนไหวมากขึ้น คุณสามารถเห็นม่านพรางที่ยกขึ้น และทุกอย่างมีรายละเอียดมากขึ้น คุณจะสัมผัสได้ถึงข้อมูลใหม่และรหัสแสงที่เข้าสู่การรับรู้ของคุณ แม้ว่าคุณจะได้รับโดยตรงจากแหล่งที่มาก็ตาม รู้ทันที รู้ทันที เห็นทันที ตอนนี้ความสามารถในการส่งกระแสจิตของคุณ จะเริ่มสูงขึ้นและแข็งแกร่งตามระนาบกาแล็กซี อาการคลื่นไส้คือการปลดปล่อยความถี่สูง แทนที่ความถี่ที่ต่ำกว่า ปล่อยวาง และดื่มน้ำมากๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนเวรยาม เก่าถูกแทนด้วยใหม่ ตอนนี้คุณต้องนิ่ง เงียบ ถอยห่าง และเชื่อมต่อกับตนเอง เพื่ออำนวยความสะดวก และนำรหัสแสงเข้ามาให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อคุณได้รับการแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่อง และโจมตีด้วยรหัสแสงดาวฤกษ์และความเป็นอยู่ของเรา เราจะพูดเรื่องนี้ให้มากขึ้นในภายหลัง นามัสเต